ส่งงานนะครับผมวันนี้ NKR 110 นะครับ ตัวนี้110นะฮะไม่ใช่115นะฮะ ก็เดินแป๊บใหม่ยกลำนะครับ2 นิ้วครึ่งทั้งลำนะครับข้ออ่อนสั้นหนึ่งตัวนะครับพร้อมหม้อพักสูตรไพบูลย์ท่อไอเสียนะครับ เหมือนเดิมครับระยะนะครับตามที่แจ้งนะครับ ทำยังไงก็ได้นะครับ <coughs> ให้หม้อพักอยู่ที่ตำแหน่ง เมตร45เมตร40ถึงเมตร60นะครับ วัดจากหน้าแปลนเขาไอเสียนะครับตรงนู้นนะครับ ตามโค้งลงมาฮะนี่ครับ ชนหม้อพักพอดี140ถึง160ไม่เกินนี้ครับ แต่ถ้าอยากได้นุ่มลงก็ขยับถอยหลังครับ แต่ไม่สามารถขยับเดินหน้าได้นะครับเดินหน้าได้ไม่เกิน130ครับผมให้สุดๆแค่นี้ถ้าเกินนี้ไปก็ไม่ดังครับเสียงมันจะรวนฮะแต่ถ้าอยากได้นุ่มๆก็ถอยหลังไปอีกครับถอยไปจนกว่าจะพอใจครับ คันนี้ไม่วนแป๊บนะฮะ พร้อมปลายแฝด3 นิ้วครึ่งงอปากนะครับ นี่ครับ คันนี้เป็นรถดำนะครับสร้างขายึดให้ใหม่หมดนะครับ นี่ครับเดินหลบให้เนียนๆนะครับ นี่ครับ <coughs> เดี๋ยวฟังเสียงกันครับ